ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงดี4วันเกิด ผลบุญสัมฤทธิ์ผล หยิบจับได้เงินก้อนโต รวยไม่เกรงใจ มีเงินมีทอง จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ อันดับหนึ่ง ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการงาน หน้าที่การงานโดยรวม ถือว่าดีขึ้นเป็นอย่างมาก มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แม้ว่าอุปสรรคปัญหาที่เคยมี หรือมีการแข่งขัน คุณก็จะสามารถเอาชนะคู่แข่งขันได้ ส่วนการงานมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ไม่ต้องกลัว เพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ส่วนการเงิน โอกาสช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด มีโอกาสได้โชครับรอยอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีใหม่ หนีไม่พ้นคุณแล้ว อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงการงานถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามาก งานไหนที่คิดว่าไม่น่าจะสำเร็จ กลับสำเร็จแบบงงๆ เป็นช่วงที่ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านเป็นว่าเล่น ส่วนการเงินในช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ รายจ่ายลดน้อยลง ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้จากการทำงาน หรือการค้าการขายช่วงนี้ดวงดีเทน้ำเทท่าดวงโชคลาภลอยก็มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆเช่นเดียวกัน ชีวิตของคุณจะเริ่มมีกินมีใช้ ความทุกข์ยากลำบากใจที่มีกำลังจะหมดสิ้น เศรษฐีเงินล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ อันดับ3สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธดวงชะตาฟ้าลิขิตให้ร่ำรวย การงานช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและสมหวัง แถมมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก การเงินคุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถในการหารายได้ และจะมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น แต่อย่าประมาท มิฉะนั้นอาจจะหมดตัวได้ นอกเหนือจากนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โดดเด่นไม่แพ้ใคร มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่ หรือถูกหวยรวยโชค ชีวิตกำลังจะมั่งคั่งร่ำรวย และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ การงานช่วงนี้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย แม้ว่างานจะมีอุปสรรคบ้าง หรือมีการแข่งขัน แต่จะเจองานยากงานเหนื่อยสักแค่ไหน สุดท้ายคุณก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี หยิบจับอะไรก็ร่ำรวย เป็นเงินเป็นทอง การเงินก็โดดเด่น เป็นช่วงที่หาเงินได้มาก แถมมีโอกาส มีโชคลาภอีกด้วย หากช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางจะดียิ่งขึ้น เพราะมีโอกาสได้ลาภจากการเดินทาง หนทางแห่งความก้าวไกลจะมีมาสู่คุณแล้ว ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ